สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้ครับมาปิดท้ายกับรายงานพิเศษกันนะครับปกติเราจะได้ยินรถยนต์ที่เรียกกันว่าเป็นรถแข่งสูตรหนึ่ง เอฟ หนึ่ง หรือว่า เอฟ สาม แต่อนาคตจะมีรถแข่งสูตรฟอร์มูล่าที่เรียกกันว่า เอฟ อี เป็นเพราะอะไรติดตามมาเลยครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่รถ Formula E รถแข่งสมรรถนะสูง ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนนั้นเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ รถคันนี้นะคะมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สาม วินาทีเท่านั้นเองค่ะ รถแข่ง Formula E คันนี้นะคะเป็นรถต้นแบบรุ่นที่ สอง ที่ทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของ Secular Technology Automotive คิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นรถต้นแบบในการส่งเสริมการพัฒนายานยนต์ในอนาคตค่ะ สมรรถนะเด่นของ Formula E คือการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาแค่ สาม วินาที ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระดับความดังเครื่องยนต์เพียง แปดสิบ เดซิเบล ซึ่งเบากว่าเสียงเครื่องยนต์ปกติ น้ำหนักรวมคนขับอยู่ราว เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องแบตเตอรี่ ที่เมื่อขับด้วยความเร็วสูงสุดจะวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ รถแข่ง Formula E จะถูกพัฒนาให้ก้าวไปอีกขั้น เพื่อเข้าสู่การแข่งขันรายการ FIA Formula E Championship รายการแข่งขันรถยนต์ความเร็วสูงพลังงานไฟฟ้าระดับโลกใหม่ล่าสุด ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในสิบประเทศทั่วโลกที่ได้เป็นผู้จัดการแข่งขัน และเป็นเพียงหนึ่งในสองประเทศของอาเซียนที่รถแข่ง Formula E จะไปเยือน หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ Formula E Holding ผู้ออกแบบและผลิตรถคันนี้เลือกใช้ไทยเป็นสนามแข่ง ก็เพราะเห็นว่าไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ เก้า ของโลก และรัฐบาลมีแผนส่งเสริมการผลิตยานยนต์ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ซี อี โอ ของ Formula E Holding มองว่าการพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะเป็นคำตอบสำหรับการผลิตยานยนต์แห่งอนาคต
This uh, platform and our prototype, which is the first Formula electric car in the world, uh, will make possible this technology research in order to improve the road cars on electric.
แต่การใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังมีข้อจำกัดเรื่องแบตเตอรี่ที่ยังมีราคาแพง และต้องชาร์จไฟบ่อย รวมถึงขณะนี้ไทยยังไม่มีสถานีชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์มารองรับ ซึ่งการจัดแข่งขัน Formula E ในประเทศไทยครั้งนี้ จะเป็นการกระตุ้นและจุดประกายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน เพื่อรองรับเทคโนโลยีนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
We'll install charging points and other types of infrastructure in the cities we race in order to leave behind Formula E a legacy. We want to leave a permanent legacy in the city in the form of charging points, because if you don't have charging points, it's impossible to have an electric car. You need somewhere to charge it.
รถแข่ง Formula E จะมาโชว์ตัวที่กรุงเทพอีกครั้งในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ บนถนนราชดำเนิน ก็จะมีการแข่งขันจริงในปลายพฤศจิกายนปีหน้า โดยจะมีการคัดเลือกนักแข่งชาวไทยเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ รักธนการถ่ายภาพ ชมพูนุช ภัทรคจี จอโลกเศรษฐกิจ รายงาน
ขอบคุณครับคุณชมพูนุชครับและพักสักครู่ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ